ส่องความเคลื่อนไหว เบลล่า หลังเจอดราม่าจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ พาส่องความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวเบลล่า ราณี ที่ล่าสุดเผชิญประเด็นดราม่าโดนชาวเน็ตขุดคลิปเก่าๆ ในอดีตมาแชร์กันว่อน จนแฮชแท็กเบลล่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์ สืบเนื่องจากกรณีโดนชาวเน็ตลากโยงแบบมั่วๆ ว่าเธอคือคนที่นางเอกสี่มอม้า เม้าท์มอยถึงในรายการยูทูบของใหม่ดาวิกา ซึ่งล่าสุดเบลล่ามีความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลของตัวเอง ด้วยการแชร์โพสต์ของดาราสาวนุ่น ลมิตา ที่เปิดรับบริจาคเลือดให้เพื่อนสนิทที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ในขณะที่โซเชียลของเพื่อนสนิทนอกวงการก็เผยคลิปเวลาว่างๆของเบลล่าที่กำลังเล่นกับหลานชายตัวน้อยอย่างมีความสุข โดยแฟนๆคอมเมนต์แซวว่าใครจะตีกันตีไปเลย นั่งเล่นของเล่นกับเพื่อนอยู่ไม่ว่างจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า เบลล่า ราณี